เห็น แต่ว่ามันแบบร้อยกว่าเลยอะ
เฮ้ยเฮ้ยกูอยู่นี่กูไม่ไป
ดึงมันมาลากมันไปลากมันไป
เดี๋ยว
ลากไปลากมัน
แล้วชื่อชื่อรัดคอออกหายใจไม่ออก
ลากมันไป
ไอ้แกมเหยียบหัวพี่พี
เออเออไปก็ได้ โอ้ยดึงมินี่ก็ โอเคกูไปที่หลัง
เราต้องเรียงสีให้ถูกว่ามันเชื่อม
ไม่ไม่มึงไป
เชื่อมันจะ
แกมอยู่หน้าลูก
ได้มึงไปได้ขอแค่มึงอยากไปอ่ะ
โอ้ยเราดึง
เดินไปเลยเดินไปเลย
ไปเลย
เอ้ยเอ้ยช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน
ดึงไปสิ
จะคุย เอ้ยเดินกลับเดินกลับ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 อีกทางอีกทางอีกทางขึ้นมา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 เออ
ถึงอ่ะตัดเอาขึ้นไป
ไปไปไป มันต้องมีเอ้ยไอ้มุกหน้าที่มึงแล้วเป็นสลิงอ่ะ
เอ้ย
ไอ้มุกมึงต้องเป็นสไปเดอร์แมนนะ
อย่า
พี่
ขึ้น
จะเป็น
มุกอัด
ไป
สไปเดอร์แมน
story ดิ
ขึ้น
อัดคลิปอยู่
ขึ้นไปขึ้น
มึงมีปัญหาด้านการเดินหรือไง
ไปไปขึ้นไปขึ้นไป
งั้นกูไปเลย เอาพี่เอก
ตามพี่พีขึ้นไป
ไปแม่ง
มันโดดขึ้นไม่ได้มันปิงอ่ะมันโดดแล้วมันกลับดึงกลับมา
ติดมันติดมันต้องโดดทีละคนตามลำดับ
ไม่ใช่พี่เอกดึงมึงอยู่
อ่ะไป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 
ฟานซิสไง
ให้คนแรกขึ้นก่อนเออคนเขียวไป
ไปไปคนคนที่สองขึ้น
ไป
เออเออเอ้ยมึงไม่โดดด้วยมึงบินขึ้นเลยไอ้เขียว
เฮ้ยอย่าผลักพี่เอกอย่าผลักพี่เอก
ใช่มันปิงมาก
พี่เอกดูอยากลงไปข้างล่างมากนะเอาเหี้ยเอาเขาลงไปดิ เอาไปแม่งเลยไปแม่งเลยตรงนี้แหละ
มึงอีกตัวนึง ไอ้
ไอ้เกมไอ้ฟาซิส
ก็ไปกันให้หมดเลยละกันก็ไปกันให้หมดเลยละกัน
เฮ้ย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 มินี่เราลองขึ้นไปข้างบนแล้วเอาดึงแม่งสองตัวไว้ข้างล่างดิได้ปะ
เลยลงไปก่อนเลยละกัน
เออไปดิไปดิไปไปไป เอ้ยเดี๋ยวต้อง
เอ้าเอาได้เฉยเลยได้เฉยเลย
อ้าวขึ้นไง
ดึงมันขึ้นเราต้องดึงมัน
ไอ้มุกมึง
ไม่ถูกแล้วไม่งั้นเดี๋ยวก็ร่วงเอ้ามึงกลับมาทำไมนี่ ดึงพี่เอกขึ้น
พาซีขึ้นมาเร็ว
ดึงไว้
เออ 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 ไอ้มุกอยากอยากโดดบ้างเหรอ
เอา
เอาเอา เอาออกมาแล้วกันถ้างั้นอะ
อืมจ้าจ้าจ้า
เกมเข้าไป
มันไม่มีทุบหัวเพื่อนเหรอวะเอาจริงแบบเรียกสติอะ
เออ
เครียด
แบบทุบให้น็อกแล้วก็ลากลากเข้าอะไรเงี้ย
เออแต่ต่อไปใครเข้าจะหอดเลย
เอ้ยมุกโดดไปมุกโดด
เดี๋ยว กระโดดไปเลยสิคะ
อ้าว
มุกเดินไปดิถีบตัวเองนี่เอาขายันไปเยอะ
ว้าวร่วงแล้ว
มุกต้องโดดไปพร้อมกับมินนี่หรือเปล่า
บ้าไม่ได้
มึงพูดเหมือนดู YouTube มา
ให้คนแถวกลางอะแถวกลางไป
เฮ้ยเราสามคนโดดพร้อมกันเลยดีกว่าหนึ่งสองสาม
ไม่ได้มันก็ไปหมดเลยไปดิเอ้ยขึ้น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 
อุ้ย เนี่ยเราได้กุญแจมันเป็นแผนที่ดีแหละ
เมื่อกี้โดดไปเยอะจังอะ
หนึ่งสองสาม
อย่างน้อยอย่างน้อยก็เก็บนะ กลัว
เอ้า
โดดไปแค่นิดเดียวพอสิ
กลัวไม่กลัวไม่ใช่
แม่หนูจะไปเที่ยวแม่หนูจะไปเที่ยว
เดี๋ยวไปใกล้ๆก่อน ไปใกล้ๆก่อน
ขึ้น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 ไอ้ทางนี้ไม่ไป
เอ้ยได้แล้วดึง
แก้เชือกก่อนแก้ปมเชือกก่อนกูจำไม่ได้แล้วใครอยู่ข้างกูอะ
มินนี่ มินนี่
ฮะ
มินนี่มินนี่อยู่กันสองนี่อยู่กันสาม
อืมบ้าแทนตาบาดหรือเปล่า
แม่หนูจะไปเที่ยว
ลงไป
ไม่ ขึ้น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 เอาไปนี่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 
โดดไปไหมโดดไปไหมโดดไปไหม
มันต้องได้ถึงวะ
เราต้อง เราต้องเรียงใหม่ให้เอาคนสอง
เฮ้ย เอาไอแทนลงไปแล้วกัน
เออให้แทนแทนแทนไป ไอ้มุกอย่าแบงหน้าอย่าแบงหน้าเรา
ไปดี เอาแค่นี้พอ
แล้วก็ให้อีกคนนึง
ไม่น่าได้
มึงลองเอื้อมดิมึงเอื้อมดิถึงเปล่ามึงเอื้อมดิ
แล้วก็ให้
ให้แทน อีกนิดนึง
ดึก
ถ้าแบบพูถ้าแบบพูเอื้อมด้วย งั้นเราก็ไปห้าคนเลยไหมเผื่อได้
ให้
ไม่เราก็ต้องอยู่ใกล้ๆทางซ้ายไงคนที่ทางขวา
เอา
เฮ้ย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 
ค่อยๆค่อยๆดึง
รวมแล้วว่าเราลองไม่คิดอะไรเลยเราลองไม่คิดอะไรเลยโอ้โหไปไป
โดดไปเลยดิ
โอเค
อยู่นู่นในกระเป๋า ไป
เฮ้ย
เอา
สองคนอะเป่า
เฮ้ย เฮ้ยได้นะเนี่ยได้เนี่ยไอ้ฟาซิเอื้อมเอื้อม
เอามันเกือบได้แล้ว
ไม่
แกมโดดลง
โอ้
ต้องสั่งการ
ไปแกมโดดลงไป
ติดติดใคร
แกมโดดลงไปเลยแกมโดดลงไป
ติดใคร
พี่เอกโดดอีกคนนึง
ต้องให้คน
ไม่ถึง
เอื้อมึงเอื้อมดิมึงเอื้อมดิก็เนี่ยฟรานซิสเป็นคนสุดท้าย
สุดท้ายลงไปเปล่า ไม่งั้นช่วยกันดึงกันเนาะ
เฮ้ยมินนี่มินนี่มินนี่มองมินนี่มองตาเขามินนี่มองตาเขา
ขึ้นไป
อืม
หนึ่งสองสาม
ไหนวะ
เย้
พี่มุกกับพี่มีนนี่ให้พี่มุกกับพี่มีนนี่ลงไปสองคนแล้วเราก็ไปอยู่ใกล้ๆ
กูอยู่ไหนอะกูอยู่สีอะไรนี่
ก็คือ เออ มึงสีฟ้า
สีฟ้าคน
โอ้ยมันพันอยู่กับไข่มินนี่เนี่
ก็คือมึงเหยียบหัวกันอ่ะ
โอเคเราก็ไป
ย
เฮ้ยไปใช่ไหมไม่ใช่เราไป
อยู่เราไปอยู่ไปอยู่ขอบขอบไปอยู่ขอบ
คือ
เราไปกัน
ขอบคอยดึงแต่ว่าต้องกระโดดไปพร้อมกัน
ไม่มินี่ต้องกระโดดไปไม่ใช่เหรอ
ขึ้นไปก่อน
แกมแกมเดิน
โอ้โห
ลงไปง่ายกว่าลงไปง่ายกว่า
รู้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 
โอ้
อ่ะ
เอ๊ะ
ชีวิตของพี่เป็นเพียงของเล่นของตัวพี่สินะ
โอเคไม่ใช่
ไม่มีต้องกระโดดไป
เดี๋ยวพี่รีบโดดจัง
ข้างบนข้างบนข้างบน
เหรอ
อ่าอ่า
ไอ้ข้างบนนั่นเหรอ
มินี่ลงไปก่อนแล้วเขาค่อยโดดดีกว่ามินี่ลงไปก่อนแล้ว
แล้วกูจะโดดยังไงแล้วกูจะโดดยังไงกูโดดไม่ได้
ใช่ใช่
เขาค่อยโดด มินี่ลงไปก่อนแล้วเขาค่อยโดด
อ๋อ
เดินลงไป
ไม่ไม่สั้นเกินสั้นเกินต้องสามคนต้องสามคน
เฮ้ยเฮ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว
สั้นเกิน
ต้องลงมาสามคนเหยียบซ้อนกันสามคนอะใครวะใครคือคนที่สามเนี่ยกูแยกไม่ออกแล้ว
กูกูกูคนสาม
เอาเอาเอาทำงี้ไอ้แทนเป็นไทยทานฐานแทนเป็นฐานแทนเป็นฐาน
ลงไม่ได้
แทนเป็นฐานใครไว้สีขาวอย่าให้กูรู้นะ
อ่ะ
มินนี่ไปเหยียบหัวแทนอีกทีนึงมินนี่เหยียบหัวแทนอีกทีนึงไปเราต้องไปกัน
อยู่ฐานนะ
โอเคไปไปใกล้ไปใกล้
เออ
ไป
ต้องมีแปดคนหรือ
สองขนุน
โดดไปเลย
เปล่า
แค่สองคนเหรอ
ไปเลย
มันได้มันได้เราจบมาสองคน
เฮ้ยงั้นเป็นแทนไหมแทนแทนกับ
เดินลงไปเลย
ให้เราให้แทนลงให้แทนลงให้แทนลงเป็นฐานก่อนดีกว่า
มินนี่ไหม ลองแทนกับมินนี่ เอางั้นแทนลงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูลง
ให้แทนลงเป็นฐานก่อน
ลงเป็นฐาน
ไปฐานแล้วกูลงไปฐานแล้ว
ลงเป็นฐาน
มุกมุกขึ้นมามุก
แทนลงไปฐานไปมึงมึงมึง
คือ
ห้อยตรงแต่งเป็นเป็นผีผูกคอตายไป
มึงอยู่ห้อยเออห้อยเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษนะ
เออ แล้วมุกแล้วมุกก็โดนโดนลงเดินลงไปแล้วค่อยๆส่งแทนลงไปเป็นแบบ
กูก็หย่อนกูก็
เออเป็นคานเป็นคาน้
อ่ะได้เป็นบันไดแล ว
ถ้ามันห้อยแบบเรียงเรียงกันนะแบบที่มันไม่พันนะมันจะไหลไปเลย
เฮ้ยแม่ขอไปกินเหล้า อ๋อไม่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 กินก็ได้ไม่กินก็ได้แม่แม่ไม่ไม่ไม่
กลับบ้านกลับบ้าน
ให้แทนกับแกมไปมั้ย
นี่กระโดด
เอากูขึ้นมาก่อน
เดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยเกือบแล้ว
เกือบตายแล้วกูเกือบตายแล้วเกือบตายแล้วเมื่อกี้มินนี่ลงมาอีกต้องปล่อยมินนี่ลงมาอีก
เอ้ยกลับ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  กูเป็นฐานเป็นฐาน
โอเคโอเค
ผมเป็นคานครับ
ไอแทนไอแทนอย่า
ต้องผ่านสิ
อย่าดึงอย่า มึง
มันติด
โดดไม่ได้เพราะพี่มีน
ลงไปไป
อ่ะ
พี่มีนล้างอยู่ใช่ไหม
ฮะ
ก็เลย
ใช่มันมัน
พี่เอ่อหน้าบี้อะเนี่ย
มา
โอเค
ถึงไม่ไหว
ขอโทษนะเหมือนมึงอยากโดดอะ
พี่มุกกับพี่มีนนี่ลงไปได้ไหมแล้วเราทั้งหมดก็ดึง
ใช่
เอ้ยมันเป็นแบบที่ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอวะ
มันก็ทำหลายรอบอยู่นะ มันดูฟังดูง่ายเลยเหมือนเราทำมาร้อยรอบแล้วที่ลงแล้วก็ดึง
เพราะว่าแบบที่พี่มุกที่พี่มุกทำอ่ะเกือบละเกือบได้ละ
โดดลงไปแล้ว
มุกโดดมุกโดดเอ้ยโอ้โหอีกนิดนึง
ที่พี่มุก
เมื่อกี้แบบเมื่อกี้
ดึงกลับขึ้นไปดึงกลับขึ้นไป
เหยียบหัว
อ่าแล้วก็อ่า
มินี่เหยียบหัวนี่
อ้าวลงไปแล้ว
ไม่เหยียบเหยียบหัว
อ่า
กูต้องเหยียบหัวมินนี่แต่ว่าแทนแทนอะก็ต้องค่อยอุ้ยอืมอืม
แอนต้องดึงไว้แล้วมินนี่โดดลงไป
ก็ไป
มึงเหยียบไปหน่อยได้ไหม
ก็มินี่ต้องเหยียบหัว
เออ เดิน
ก็มินี่
ไม่ใช่มิน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องเหยียบหัวกูไง
นี่ใครวะมุกสีอะไร
ไอแทน
มันต้องให้
มุกสีฟ้า
มึงเหยียบไปเออ
มันต้องให้มันต้องให้แกมเดินขวาหน่อยอย่าไม่งั้นเราขึ้นไม่ได้
ชิดซ้ายใกล้ใกล้แก้นไว้ก่อนได้
กระโดดไม่ได้เพราะติด
คือตอนตอน
ไหม
พี่มีนใช่ไหม
เดินขวาอีกขวาขวา
ดึงไม่ได้ดึงดึงเอาพี่มีนขึ้นมาก่อน
ดึงกูขึ้นไปไอ้เหี้ย
คือตอนนี้จะเอามินี่ขึ้นเออ
ลงไปลงไปอืมผลักผลักลงไปเออ
เออ อ่ะ
เหี้ยทำไงวะ
ลงไปสิเดี๋ยวกูไปแทงลงไปให้
หรือว่า หรือ
ลงไป
เอ้ยโดดโดดกูโดดกูโดดเอา
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
โดด
เอ้ยเอาใหม่มุกโดดของเรามุกโดดของเราขึ้นมาใหม่
เออ
ขึ้นมาดิ
เออ
ฮะ
อ้าว นี่ไงลงมาแล้ว
เอามาหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามไปเออขึ้นไป
ได้แล้วอ่ะ
เอ้ยพอฝั่งนู้นโดดลงไปเอ้ย
แล้วมินี่ลงมาทำไม
เฮ้ยเฮ้ยต้อง
เอาแบบเมื่อกี้แบบเมื่อกี้แต่เช็คยาวกว่านี้หน่อย
เออเดินขวาหน่อยดิไอ้ม่วงไอ้เหี้ย กูต้องด่ามึงร้อยรอบให้ครบร้อยรอบนะแม่กูไม่ได้ achievement นะวันนี้
โดดลงไป
ไอเดน
ไอ้
อะไร
ไม่ได้ศีรษะ
มุกไอ้มุกตกบนหัวเราดิมุกตกบนหัวเราเออแล้วโดนจากหัวแทนดิแล้วเข้าสองคนดิแทนมาทำไม
นะ ตรงนั้นโดดเราเดินไปทางขวานะ ขวาไม่ทางขวาเอาพร้อมนะหนึ่ง
ให้เชือกมันไป
หนึ่งถึงสามเราไปทางขวานะ
หนึ่ง หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
หนึ่ง
หนึ่งหนึ่งละหนึ่งมาสัก
เอ้ยไอ้มุกไอ้เหี้ยไอ้มุกโยน
ลากขึ้นเลย
เดิมแผ่นเดิมแผ่นเดิมแผ่นเดิม
นับนับไปไป
หนึ่งสองสาม
ปิ่มสุดละ
เฮ้ย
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 เฮ้ยทางขวาแกมาทางขวาแกมาทางขวา
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเราได้ผลเราเป็นคนฉลาด
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เย้
ใจเย็นนะใจเย็นนะไป
ใจเย็น
อันนี้ทีละคนทีละคน
ทีละไปทีละลงไปทีละคน
ลงไปดิฟรานซิส
ลงไปทีละคน
ค่อย
เราต้องไปเก็บสายฟ้าให้ได้นะเราจะได้เป็นซุด
ไม่ใช่
เก็บใส่ไฟ
ก็เดินไปทางซ้ายใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วขึ้นยังไงอ่ะ
เราเราต้องให้คนแรกไปก่อนให้คนแรกไปก่อนคนแรกจากฝั่งขวาข้างบน
อ๋อ
ฟรานซิสไงฟรานซิส
สีอะไรอะสีฟรานซิสต้องขึ้นไปก่อน
ฟาซิสฟาซิสไปดิ
น้องพีเดินไปหน่อย
น้องพีน้องพีเดินตามฟาซิสไป
เออเออเออไอ้มุกกับเราไม่ต้องทำอะไรเดี๋ยวมันก็ลากลากลาก
อ้าว อ้าว อ้าว
โอเค
เราขึ้นไปเองเรายืนน่ารักน่ารักไป
เออได้นะ
ยืนน่ารักน่ารักไม่ work เท่าไหร่
<sighs>
เหนื่อยเหมือนกันนะ
เนี่ย